สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot นะคะ วันนี้เรากลับมาในหัวข้อชีวิตเริ่มต้นที่ 40 นะคะ ช่วงเวลาอายุ 40 ปีเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางค้นหาตัวตน และก็ความหมายที่แท้จริงของชีวิต เพราะเป็นช่วงเวลาที่คนเริ่มเผชิญหน้ากับจิตใต้สำนึกอย่างลึกซึ้ง และเริ่มปลดปล่อยตัวเองจากกรอบ หรือความคาดหวังของสังคม คาร์ล จุง นักจิตวิทยาและปรัชญาชื่อดัง เชื่อว่าอายุ 40 ปี เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของมนุษย์ เพราะเป็นช่วงเวลาที่เริ่มปลดเปลื้องตัวเองจากภาระทางสังคม และความคาดหวังของผู้อื่น เพื่อก้าวเข้าสู่การค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต ซึ่งเขามองว่าชีวิตก่อนหน้านี้เปรียบเสมือนการเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญที่แท้จริง ช่วงชีวิตแรก การสร้างตัวตนภายนอก ในช่วงวัยหนุ่มสาวถึงวัยกลางคน คนส่วนใหญ่มักใช้ชีวิตเพื่อสร้างฐานะ สร้างครอบครัว และตอบสนองความคาดหวังของสังคม ซึ่งเป็นการสร้างตัวตนภายนอก ที่ทำให้คนสามารถอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีหน้ามีตา แต่ตัวตนภายนอกนี้เป็นเพียงภาพลักษณ์ที่ช่วยให้เราเข้ากับคนอื่นได้เท่านั้น แต่ยังไม่ได้สะท้อนถึงแก่นแท้ของตัวเราเอง จุดเปลี่ยนสู่วัย 40 การเผชิญหน้ากับจิตใต้สำนึก เมื่ออายุ 40 ปี หลายคนเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต เช่น สิ่งที่ฉันทำมาตลอดคือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ หรือไม่ ฉันมีความสุขในชีวิตหรือยัง คำถามเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มเผชิญหน้ากับจิตใต้สำนึก ที่คาร์ล จุงอธิบายว่าเป็นส่วนที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเรา และเป็นที่เก็บรักษาความปรารถนา ความกลัว และคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของคาร์ล จุง คาร์ล จุงไม่ได้มองอายุ 40 ปีในแง่เพียงตัวเลขเท่านั้น แต่ใช้มันเป็นสัญลักษณ์ของช่วงเวลาที่มนุษย์พร้อมจะเผชิญหน้ากับตัวตนที่แท้จริง เขาเชื่อว่าก่อนอายุ 40 ปี ชีวิตเต็มไปด้วยการสร้างตัวตนทางสังคม ซึ่งคือภาพลักษณ์ที่เราแสดงออกต่อโลกภายนอก เช่น การเป็นพนักงานที่ดี เป็นคู่รักที่เหมาะสม หรือเป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเข้าอายุวัย 40 ปี ชีวิตเริ่มเปลี่ยนไป สังคมอาจไม่ได้เรียกร้องมากเท่ากับช่วงเวลาวัยหนุ่มสาว เราจึงมีโอกาสหันกลับมาถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการอย่างแท้จริง คำถามนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางภายใน ซึ่งคาร์ล จุงเรียกว่าการตระหนักรู้ในจิตวิญญาณของตนเอง ชีวิตก่อนอายุ 40 การสร้างรากฐานและหน้าที่การงาน ในวัยหนุ่มสาวถึงวัยกลางคน เป้าหมายของคนส่วนใหญ่มักเกี่ยวข้องกับการสร้างฐานะ และการตอบสนองความคาดหวังของสังคม เช่น การสร้างอาชีพที่มั่นคง การแต่งงานและการสร้างครอบครัว การสร้างฐานะทางสังคม การใช้ชีวิตเช่นนี้ แม้จะสำคัญในมิติของการอยู่รอดและความสำเร็จทางโลก แต่ในเชิงจิตวิทยากลับอาจทำให้เราหลงลืมตัวตนที่แท้จริง เพราะเราทำสิ่งต่างๆ เพื่อผู้อื่น เพื่อตามกระแส มากกว่าที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง วิกฤตวัยกลางคน สัญญาณของการเปลี่ยนแปลง เมื่ออายุ 40 ปี หลายคนเริ่มรู้สึกถึงความว่างเปล่า หรือวิกฤตชีวิต อาการนี้อาจจะมาพร้อมกับคำถามเช่น สิ่งที่ฉันทำมาตลอดมีความหมายจริงหรือไม่ ชีวิตนี้มีอะไรมากกว่านี้หรือไม่ ฉันคือใครในความหมายที่แท้จริง คาร์ล จุงอธิบายว่าวิกฤตเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่เป็นโอกาสที่จะพาเราไปสู่กระบวนการ หรือการบรรลุความเป็นตัวตนที่สมบูรณ์ กระบวนการนี้คือการเผชิญหน้ากับจิตใต้สำนึกและส่วนลึกของจิตใจ ซึ่งรวมถึงด้านที่เรามักหลีกเลี่ยง เช่น ความกลัว ความผิดหวัง และความล้มเหลว การยอมรับด้านมืดของตัวเอง คาร์ล จุงเน้นว่าการค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต ต้องเริ่มจากการยอมรับตัวเองก่อน การยอมรับด้านมืดของเรา เช่น ความไม่สมบูรณ์ ความผิดพลาด และความปรารถนาที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ เมื่อเรายอมรับและเข้าใจเงาของตัวเอง เราจะสามารถปลดปล่อยพลังงานทางจิตใจที่อาจจะเคยถูกปิดกั้น และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสมดุล ชีวิตหลังอายุ 40 ปี การเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน หลังจากที่เราเผชิญหน้ากับตัวเองและค้นพบสิ่งที่มีความหมายต่อจิตใจ ชีวิตหลังอายุ 40 ปี จึงเปรียบเสมือนช่วงเวลาแห่งการเกิดใหม่ เราจะเริ่มมองชีวิตจากมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้น และเปลี่ยนแปลงเป้าหมายชีวิตจากความสำเร็จทางโลก สู่ความสงบภายใน วิธีนำแนวคิดของคาร์ล จุงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อ 1 ตั้งคำถามกับตัวเอง ลองถามตัวเองว่า อะไรทำให้ฉันรู้สึกเติมเต็ม และสิ่งที่ฉันทำอยู่ทุกวันตอบสนองความต้องการภายในของฉันหรือไม่ ข้อ 2 ยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเคยผิดพลาดหรือล้มเหลวอย่างไร สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่ทำให้คุณเติบโต ข้อ 3 ค้นหาความหมายในจิตวิญญาณ อาจเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติสมาธิ การอ่านหนังสือปรัชญา หรือการสำรวจความเชื่อที่สอดคล้องกับตัวตนของคุณ ข้อ 4 อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนเส้นทางชีวิต หรือการปรับเปลี่ยนความคิด ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการเติบโตและการพัฒนาตัวเอง ข้อ 5 ฟังเสียงหัวใจของตนเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองในความเงียบ เช่น การทำสมาธิหรือการเดินเล่น เพื่อฟังเสียงภายในที่บอกคุณถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง แทนที่จะฟังเสียงของสังคมหรือความคาดหวังของผู้อื่น 6. สำรวจความกลัวและเผชิญหน้ากับมัน เขียนลงในสมุดถึงความกลัวของคุณ คุณกลัวอะไร ทำไมสิ่งนั้นถึงมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณ จากนั้นพยายามเผชิญหน้ากับความกลัวเหล่านั้นทีละน้อย 7. บันทึกความฝัน ความฝันของคุณคือสัญลักษณ์ในชีวิต คาร์ล จุงเชื่อว่าความฝันคือหน้าต่างสู่จิตใต้สำนึก ลองจดบันทึกความฝันทุกเช้า และพยายามตีความว่ามันกำลังส่งข้อความอะไรถึงคุณ 8. ปรับเปลี่ยนเป้าหมายของชีวิตให้ลึกซึ้งขึ้น แทนที่จะตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเงินทองหรือชื่อเสียง ลองตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับความสุขในระยะยาว เช่น การมีความสงบภายใน การสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ที่คุณสนใจ 9. ยอมรับอดีตอย่างจริงใจ แทนที่จะหลีกเลี่ยงหรือรู้สึกผิดกับอดีต ลองมองมันเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้คุณเป็นตัวคุณในวันนี้ 10. เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ใช้เวลาอยู่ในธรรมชาติเพื่อปลดปล่อยความคิดที่ซับซ้อน และหวนกลับมาสู่ความเรียบง่าย การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติช่วยเปิดพื้นที่ในจิตใจให้ความสงบและความคิดสร้างสรรค์ 11. ค้นหาความหมายในกิจกรรมประจำวัน ไม่ว่าคุณจะทำงานบ้าน ดูแลครอบครัว หรือทำงานที่ดูธรรมดา ลองมองสิ่งเหล่านี้ด้วยมุมมองใหม่ ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเจริญเติบโตในชีวิต 12. สำรวจด้านมืดของตัวเอง เขียนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่ชอบในตัวเอง และถามว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ การยอมรับด้านมืดของตัวเองจะช่วยปลดปล่อยพลังงานที่คุณเคยกดดันไว้ 13. เรียนรู้การปล่อยวาง หากมีสิ่งใดในชีวิตที่คุณยึดติด แต่ไม่ได้นำความสุขมาให้ เช่น ความคาดหวังของคนอื่น หรือความสำเร็จในอดีต ให้เริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และเปิดใจรับสิ่งใหม่ 14. สร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง หันกลับมาดูความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณ มีความหมายหรือไม่ เลือกให้เวลากับคนที่สนับสนุน และทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม และกล้าที่จะถอยห่างจากความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกติดลบ ข้อคิดปิดท้ายสำหรับวันนี้ การปฏิบัติตามแนวคิดของคาร์ล จุง ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในทันที แต่คือกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและการสำรวจตัวเองอย่างลึกซึ้ง คุณสามารถเริ่มต้นทีละก้าว และจงจำไว้ว่า การค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้มีอายุจำกัด มันเริ่มได้ทุกเมื่อที่คุณพร้อมจะสำรวจตัวเองอย่างแท้จริง หากคุณเพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ